ตบหมดไม่สนลูกสะใภ้ใคร ดวงดาว ฟาดอารมณ์ใส่ไม่ยั้งสอนเชิงมวย แพนเค้กขยี้ความแรง สงครามเงิน อีกหนึ่งละครคุณภาพที่บทละครเรียวสมจริง ฟาดเดือดทุกประโยคสำหรับละครดราม่าเข้มข้นร้อนระอุ สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง เป็นละครที่สมบทบาทเหมือนเรื่องจริงในสังคมไทย กว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จต้องมีทั้งไหวพริบและเล่ห์กลต่างๆสัปดาห์ก่อนฮือฮาด้วยฉาก นางเอกเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมมนิดก้มกราบเบญจางคประดิษฐ์เมียแรกอย่าง น้ำผึ้งณัฐริกา สร้างภาพจำกันเต็มโซเชียลแล้วนั้น วีคนี้ถึงการเฉลยว่าเหตุใด เอริน ก้มหัวให้ ลายทอง เพราะคือหนึ่งในแผนการละคร ที่เจ้าตัวตั้งใจจัดฉากให้เธอคือผู้ที่คุมเกมที่เหนือกว่าใคร แต่กว่าจะได้เฉลยกัน ทำเอาประมุขใหญ่ของบ้าน คุณนายอังกาบ โกรธจัดลงไม้ลงมือตบหมดไม่สนลูกสะใภ้ใคร ฟาดหน้าใส่ เอริน เข้าอย่างจัง บรรยากาศการถ่ายทำเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุกคนใส่เต็มพร้อมปล่อยของกันรัวๆ ด้านนางเอกสายฝีมือ แพนเค้ก ทำสมาธิอย่างเต็มที่ ลงสนามปะทะรุ่นใหญ่ฟาดอารมณ์ใส่ไม่ยั้ง ถือเป็นกำไรคุณดูที่ได้ชมความสนุกแบบร้อยคะแนนเต็ม ล้างตารอชมซีนฝีมือของนักแสดงคุณภาพที่ขนมาให้ชมกันแบบเต็มอรรถรสในละครดราม่าแซ่บๆ สงครามเงิน คืนวันเสาร์ที่วันที่ สอง กันยายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว